คุณคิดว่าความรักของคุณมั่นคงแค่ไหน คืนนี้ในงานเลี้ยงหรูความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานกำลังถูกเปิดเผย รอยยิ้มหนึ่งสามารถทำให้หัวใจทุกคนหยุดเต้น และทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ สามีที่คิดว่าไม่มีใครรู้ความลับของเขากำลังจะรู้ว่าความจริงแรงกว่าที่เขาคาด คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความลับนั้นก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล รอยยิ้มของเธอสว่างอยู่ในห้องจัดเลี้ยงที่เต็มไปด้วยแสงไฟสีทอง ทุกสายตาในงานล้วนจับจ้องไปที่เธอ แต่ลึกลงไปในดวงตาสีเข้มของเธอมีความลับที่ไม่มีใครรู้ สามีของเธอยืนอยู่ตรงมุมห้อง รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูเหมือนธรรมดา แต่เธอรู้ดีว่ามันปกปิดความผิดที่เขากำลังซ่อนไว้ เขามองเธอเพียงแวบเดียวแล้วรีบหลบสายตาเหมือนคนทำผิด เธอค่อยๆก้าวเข้ามาในฝูงชน รอยยิ้มของเธอยังคงสดใสแต่หัวใจกลับเต้นแรง ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจ ทุกสายตาที่มองมาทำให้เธอรู้สึกถึงพลังที่แฝงอยู่ ผู้คนเริ่มสังเกตความแตกต่าง เธอไม่ใช่คนเดียวที่ยิ้ม รอยยิ้มของเธอเหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้ทั้งงานต้องหยุดชั่วขณะ เสียงหัวเราะค่อยๆหายไป และความเงียบก็เข้าครอบงำ เธอหยุดตรงกลางห้อง นิ่งสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ สายตาของทุกคนจับจ้องเธอ บางคนเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนหน้าแข็งเหมือนพยายามไม่เชื่อสิ่งที่เห็น และแล้วเธอก็เปิดเผยความลับที่เก็บซ่อนมานาน คำพูดของเธอแผ่วเบาแต่หนักแน่น มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเชื่อแต่ทุกคนต้องฟัง ร่างกายของผู้คนหลายคนเกร็งขึ้น ความตึงเครียดในห้องแทบจับต้องได้ สามีของเธอเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนภายใน รอยยิ้มที่เคยเป็นอาวุธของเขากลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปกปิดอะไรได้อีกต่อไป ความลับที่เธอซ่อนไว้นานกำลังสั่นสะเทือนทุกชีวิตที่อยู่รอบตัว แต่เรื่องราวยังไม่จบ และทุกคนในงานยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไป เสียงหัวใจของเธอเต้นสม่ำเสมอ แต่ลึกลงไปในนั้นกลับเต็มไปด้วยไฟที่ร้อนแรง ทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอ เหมือนทุกคนรอคอยบางสิ่ง บางสิ่งที่เธอรู้ดีว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างในพริบตา สามีของเธอยืนตัวแข็ง มือสั่นเล็กน้อยแต่พยายามปกปิด สายตาของเขามองเธอด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่เพราะเธอจะทำร้ายเขา แต่เพราะเขารู้ว่าเธอมีอำนาจเหนือทุกสิ่งที่เขาคาดคิด รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข มันเป็นรอยยิ้มของความลึกลับ ความสงบเยือกเย็นที่ซ่อนความรุนแรงเอาไว้ เหมือนคลื่นใต้น้ำที่สงบแต่พร้อมซัดทุกอย่างพังทลาย เธอกล่าวออกมาเบาๆ ทุกคำพูดเหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนพื้นผิวเรียบ แต่กลับสร้างคลื่นสะเทือนกว้างไกล ผู้คนเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ สายตาของพวกเขาหลบจากเธอไปไม่ได้ พวกเขาถูกตรึงด้วยสิ่งที่เธอซ่อนไว้มานาน สามีของเธอพยายามพูด แต่คำพูดติดคอ เหมือนลมหายใจถูกบีบรัด เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาพยายามซ่อนมันเริ่มเผยออกมา และเขาไม่สามารถหยุดอะไรได้อีก เธอเดินช้าๆ ทุกก้าวเหมือนกำหนดจังหวะให้คนฟังหัวใจเต้นตาม สายตาเธอส่องไปยังทุกคนในงาน แต่ทุกสายตาเหมือนสะท้อนกลับความลับที่ซ่อนอยู่ เธอทำให้พวกเขาเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เสียงรอบตัวเงียบลง ไม่มีเพลงไม่มีเสียงหัวเราะ เพียงความเงียบที่หนักแน่น ราวกับทุกคนรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่กำลังสะสม เหมือนเวลาชะงัก เหมือนลมหายใจต้องหยุด และเธอก็หยุดตรงหน้าสามี รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ แต่ดวงตาของเธอเฉียบคม เต็มไปด้วยความท้าทายและความลับ เหมือนทุกสิ่งที่เขารู้จักกำลังพังทลาย ผู้คนรอบตัวเริ่มหายใจไม่ออก พวกเขารอคอยว่าเธอจะเอ่ยอะไรต่อ แต่เธอเพียงมอง ไม่พูด ความเงียบของเธอกลายเป็นแรงกดดัน ทำให้ทุกคนรอคอย รอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งนั้นไม่เคยมา เวลาผ่านไป แต่เธอยังคงยืนอยู่ รอยยิ้มของเธอไม่จาง ความลึกลับยังคงปกคลุมทุกคน ทุกสายตายังคงจับจ้อง ทุกความคิดพยายามคาดเดา แต่ไม่มีใครรู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไร ความตึงเครียดค่อยๆแผ่ขยาย ทำให้ผู้คนเริ่มสั่นสะท้าน แม้แต่เสียงลมหายใจก็เหมือนหนักขึ้น แต่เธอยังคงนิ่งสงบ เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในกำมือของเธอ และแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ผู้คนยังคงรอคอย แต่สิ่งที่ทุกคนคิดว่าจะเกิดกลับไม่เกิด ความค้างคาในใจของทุกคนคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ รอยยิ้มของเธอยังคงตรึง ความลับยังคงซ่อนอยู่ และทุกคนรู้ดีว่าเรื่องราวยังไม่จบ ความเงียบในห้องจัดเลี้ยงยังคงยาวนาน ผู้คนหลายคนเกรงตัวรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น แต่เธอยังคงยืนสงบนิ่ง ดวงตาของเธอจับจ้องไปยังสามี แต่ไม่ใช่แค่เขา ทุกสายตาในงานรู้สึกได้ถึงอำนาจบางอย่างที่เธอมี สายลมจากประตูเปิดปิดเบาๆ เสียงนั้นเหมือนสะท้อนความตึงเครียดให้ชัดเจนขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจดัง ทุกคนต่างรอคอย รอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้น รอคอยคำพูดหรือการกระทำใดๆจากเธอ สามีของเธอยังคงยืนตัวแข็ง เขาพยายามทำตัวปกติ แต่มือสั่นอย่างชัดเจน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน เขารู้ดีว่าเขาไม่ได้อยู่เหนือเหตุการณ์นี้อีกต่อไป ทุกอย่างกำลังพลิกกลับ และเขาไม่รู้ว่าจะสามารถหยุดอะไรได้ไหม เธอค่อยๆเคลื่อนตัวไปรอบห้อง ทุกย่างก้าวเหมือนวางจังหวะให้คนฟังใจเต้นตาม สายตาของเธอส่องไปทุกมุม ราวกับทุกคนในห้องถูกตรวจสอบ แต่เธอไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม ความเงียบของเธอทำให้ทุกคนต้องเกรง และรอคอย รอคอยบางสิ่ง สิ่งที่ทุกคนคิดว่าจะเกิด แต่ไม่เคยเกิดขึ้น บางคนเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนก้าวถอยหลัง แต่ทุกสายตายังคงไม่ละจากเธอ เหมือนดวงตาเหล่านั้นถูกสะกด และทุกคนเริ่มรับรู้ว่า ไม่มีใครสามารถคาดเดาเส้นทางของเหตุการณ์ที่จะเกิดต่อไปได้ เวลาผ่านไปช้า แต่ความตึงเครียดยังทวีคูณ ร่างกายของผู้คนเริ่มตอบสนองต่อแรงกดดัน มือสั่น หัวใจเต้นแรง ลมหายใจติดขัด แต่เธอยังคงนิ่งสงบ รอยยิ้มของเธอยังคงตรึงทุกสายตา เหมือนทุกคนถูกตรึงด้วยแรงดึงดูดบางอย่าง สามีของเธอเริ่มพยายามพูด แต่เสียงของเขาสั่น คำพูดติดคอ ดวงตาของเขามองไปที่เธอด้วยความหวาดกลัว เขารู้แล้วว่าทุกความลับของเขากำลังจะถูกเปิดเผย แต่เธอไม่พูดอะไร เธอเพียงมอง และรอยยิ้มของเธอทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความรอคอยที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผู้คนเริ่มตั้งคำถามในใจ แต่ไม่กล้าเอ่ยออกมา พวกเขารอคอยเหตุการณ์ใหญ่ สิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง แต่สิ่งนั้นไม่เคยเกิด ความค้างคาเริ่มซึมลึกลงไปในจิตใจทุกคน ราวกับเวลาหยุดหมุน แต่ทุกอย่างยังดำเนินไปช้าๆ ความตึงเครียดค่อยๆซึมเข้าทุกอณูของร่างกาย และเธอยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนสับสน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ รอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบ และอาจไม่มีวันจบ เสียงหัวใจของผู้คนในห้องเหมือนหยุดเต้นชั่วครู่ แต่รอยยิ้มของเธอยังคงสว่างชัด ไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข แต่รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง เหมือนสัญญาณว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิด แต่ก็ไม่เกิดขึ้นจริง สามีของเธอยืนตัวแข็ง เขาพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่มือสั่นและเหงื่อซึมตามหน้าผากบอกทุกสิ่ง เขารู้ดีว่าทุกความผิดที่เคยซ่อนกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอน และเขาไม่มีทางหลบหนีอีกต่อไป เธอก้าวช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ไม่รีบร้อน ราวกับรู้ว่าเวลาในห้องนี้ทั้งหมดอยู่ภายใต้สายตาเธอ สายตาของเธอส่องไปทุกมุม จับทุกการเคลื่อนไหว และทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบเบาๆ แต่ไม่กล้าเอ่ยเสียงดัง ทุกคำพูดจะถูกบดบังด้วยความเงียบที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเวลาหยุดหมุน แต่หัวใจทุกดวงกลับเต้นแรงขึ้น ลมหายใจสั้นลง เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนักอึ้งขึ้น และเธอยังคงยืนสงบ รอยยิ้มของเธอยังคงตรึงทุกสายตา แต่ความลับบางอย่างเริ่มเผยให้เห็นเพียงเสี้ยวเดียว เหมือนหยดน้ำที่เริ่มร่วงลงจากขอบแก้ว แต่ยังไม่ถึงพื้น ทุกคนรอคอย ใจจดจ่อ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง สามีของเธอเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนภายใน เขาพยายามหาเหตุผล พยายามทำตัวปกติ แต่ทุกสายตาที่มองเขาทำให้เขารู้สึกอับอาย และเขาเริ่มตระหนักว่า ทุกความลับที่เขาคิดว่าปกปิดได้กำลังค่อยๆถูกเปิดเผยทีละนิด แม้ว่าเธอจะไม่พูดอะไรออกมา ความค้างคาในอากาศหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มก้าวถอยหลัง บางคนจับแขนกันแน่น บางคนกัดริมฝีปาก ทุกคนอยู่ในภาวะรอคอย แต่สิ่งที่รอคอยกลับไม่เกิด และความเงียบค่อยๆกัดกินใจพวกเขาทีละน้อย รอยยิ้มของเธอเหมือนย้ำเตือนว่า ทุกความลับและทุกความจริงนั้นมีน้ำหนัก และใครก็ตามที่ยืนอยู่ตรงนี้กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถละทิ้งได้ แต่สิ่งนั้นยังไม่ปรากฏ มันค้างอยู่ตรงหน้าทำให้ทุกคนไม่กล้ากระพริบตา เวลาผ่านไปช้า แต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น ลมหายใจทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง หัวใจทุกดวงเต้นแรงขึ้น และทุกคนรู้ว่า รอยยิ้มของเธอไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นสัญญาณของสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ทุกคนรู้สึกถึงมันอย่างชัดเจน ผู้คนในห้องเริ่มหายใจไม่ออก พวกเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร แต่ก็ไม่สามารถละสายตาไปไหนได้ ราวกับถูกสะกด และทุกคนรู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ และมันอาจจะไม่มีวันจบง่ายๆ รอยยิ้มของเธอยังคงตรึง สายตาของเธอยังคงจับทุกคน และความลับของเธอยังคงรอคอย รอคอยให้ใครสักคนกล้าไขว่คว้า แต่ไม่มีใครกล้า ทุกคนถูกตรึงด้วยความคาดหวัง และทุกอย่างยังคงหยุดชั่วขณะ ราวกับเวลาหยุดหมุนแต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น รอยยิ้มของเธอยังคงตรึงทุกสายตา แต่ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความร้อนแรงและความเยือกเย็นผสมกัน เหมือนน้ำแข็งกับไฟเผชิญหน้ากัน ทุกสายตาในห้องเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น พวกเขารู้สึกเหมือนถูกควบคุมโดยสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ สามีของเธอยืนตัวแข็ง ดวงตาของเขาสั่นไหว มือสั่นเล็กน้อย เขารู้ว่าทุกความลับของเขากำลังสั่นสะเทือน และไม่มีทางหนีจากสายตาเธอ ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนเป็นคำเตือน แต่ก็ไม่มีคำพูดใดตามมา ผู้คนในงานเริ่มเงียบสนิท แต่ความคิดในใจของแต่ละคนกลับวุ่นวาย บางคนเริ่มกระซิบกระซาบเบาๆ แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยออกมา เหมือนกลัวว่าคำพูดใดๆจะทำให้ความลับที่ซ่อนอยู่เปิดเผยเร็วเกินไป ทุกคนรอคอย แต่สิ่งที่ทุกคนคิดว่าจะเกิดกลับไม่เกิด เธอก้าวช้าๆไปทางกลางห้อง ทุกก้าวเหมือนเป็นจังหวะของหัวใจทุกดวงในห้อง สายตาของเธอส่องไปยังทุกคน จับทุกการเคลื่อนไหว และทุกคนรับรู้ถึงแรงกดดันที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มันทำให้หัวใจทุกดวงเต้นแรง เหมือนลมหายใจจะติดขัด สามีของเธอพยายามพูด แต่คำพูดติดคอ ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน เขาพยายามหาคำแก้ตัว แต่ทุกคำที่คิดในใจถูกเธอจับได้ และเธอไม่ต้องพูดอะไรเพิ่ม ผู้คนเริ่มหายใจไม่ออก บางคนก้าวถอยหลัง บางคนกอดตัวเองแน่น ทุกสายตายังคงจับจ้องเธอ แต่สิ่งที่ทุกคนรอคอยยังไม่เกิด ความค้างคาเริ่มกัดกินใจทุกคน ราวกับเวลาหยุดหมุน แต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รอยยิ้มของเธอเหมือนเตือนทุกคนว่า ทุกความลับและทุกความจริงมีน้ำหนัก และใครก็ตามที่ยืนอยู่ตรงนี้กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถละทิ้งได้ แต่สิ่งนั้นยังไม่ปรากฏ มันค้างอยู่ตรงหน้าทำให้ทุกคนไม่กล้ากระพริบตา เวลาผ่านไปช้า ลมหายใจทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง หัวใจทุกดวงเต้นแรงขึ้น และทุกคนรู้ว่า รอยยิ้มของเธอไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นสัญญาณของสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ทุกคนรับรู้ถึงมันอย่างชัดเจน สามีของเธอเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนภายใน เขาพยายามหาเหตุผล พยายามทำตัวปกติ แต่สายตาของทุกคนทำให้เขารู้สึกอับอาย และเขาเริ่มตระหนักว่า ทุกความลับที่เขาคิดว่าปกปิดได้กำลังค่อยๆถูกเปิดเผยทีละนิด แม้ว่าเธอจะไม่พูดอะไรออกมา ความค้างคาในอากาศหนาแน่นขึ้น ผู้คนเริ่มตั้งคำถามในใจ แต่ไม่กล้าเอ่ยออกมา พวกเขารอคอยเหตุการณ์ใหญ่ สิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง แต่สิ่งนั้นไม่เคยเกิด ความเงียบค่อยๆกัดกินใจพวกเขาทีละน้อย ราวกับทุกวินาทีเป็นการทรมานใจ และเธอยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนสับสน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ รอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบ และอาจไม่มีวันจบง่ายๆ เธอยืนอยู่ตรงกลางห้อง รอยยิ้มของเธอยังคงตรึง สายตาของเธอยังคงจับทุกคน และความลับของเธอยังคงรอคอย รอคอยให้ใครสักคนกล้าไขว่คว้า แต่ไม่มีใครกล้า ทุกคนถูกตรึงด้วยความคาดหวัง และทุกอย่างยังคงหยุดชั่วขณะ ราวกับเวลาหยุดหมุน แต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น รอยยิ้มของเธอยังคงตรึงทุกสายตา แต่คราวนี้มันเต็มไปด้วยความสงบ ไม่ใช่ความสงบที่เย็นชา แต่เป็นความสงบที่มาพร้อมกับความมั่นใจ เหมือนทุกสิ่งที่ควบคุมได้กำลังถูกวางลงอย่างช้าๆ สามีของเธอยืนตัวแข็ง แต่คราวนี้สายตาของเขาไม่สั่น เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยความเข้าใจ ความตึงเครียดที่เคยกดดันทั้งสองคนเริ่มคลายลง ราวกับทั้งคู่รับรู้แล้วว่าความจริงได้ถูกเปิดเผย และบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ไม่จำเป็นต้องปกปิดอีกต่อไป ผู้คนในงานเริ่มถอนหายใจ บางคนเริ่มผ่อนคลาย ความคาดหวังที่เคยตึงเครียดจนจับต้องได้ เริ่มกลายเป็นความสงสัยและความทึ่ง ทุกคนรู้สึกถึงความพิเศษของเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิด ราวกับได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอยกมือเล็กน้อย รอยยิ้มของเธออ่อนโยนขึ้น แต่ยังคงสะท้อนพลังของความลับที่เคยซ่อนอยู่ เธอไม่ต้องพูดอะไรอีก ความเงียบกลับมีน้ำหนักมากกว่าคำพูดใดๆ เพราะทุกคนรับรู้ได้โดยไม่ต้องฟัง สามีของเธอค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ และครั้งนี้ไม่มีความหวาดกลัว มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาไม่ต้องปกปิดอะไรอีก เขารู้แล้วว่ารอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มของการลงโทษ แต่เป็นรอยยิ้มของการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่ทั้งคู่สามารถเดินไปด้วยกันแม้ในอดีตจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผู้คนรอบตัวเริ่มคลายความตึงเครียด เสียงหัวเราะเบาๆกลับคืนมา แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความตระหนักรู้ ทุกคนต่างรู้ว่าพลังของความลับและความจริงสามารถเปลี่ยนทุกชีวิตได้ และวันนี้พวกเขาเป็นพยานของสิ่งนั้น เธอหันมองไปรอบๆห้อง สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความลึกลับและความตึงเครียด กลับมีประกายของความสงบและความมั่นใจ เธอรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้จบลงที่นี่ แต่ทุกอย่างถูกจัดวางให้พร้อมสำหรับสิ่งใหม่ รอยยิ้มของเธอยังคงสว่างอยู่ แต่คราวนี้มันไม่ทำให้ใครหวาดกลัว แต่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความงดงามของความจริงและความเข้มแข็ง และในที่สุด งานเลี้ยงที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ก็จบลงด้วยความสงบ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะยังคงตราตรึงใจทุกคน เหมือนรอยยิ้มสุดท้ายของเธอ ที่ไม่มีใครลืมได้ เรื่องราวนี้จบลง แต่ความทรงจำและความรู้สึกยังคงอยู่ รอวันที่จะถูกเล่าซ้ำ รอวันที่จะเกิดแรงบันดาลใจให้ใครสักคนเดินหน้าต่อ และรอยยิ้มของเธอจะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป